ค่ะเตีย ที่อะไรนะที่เขามาถ่ายรูปกันนะใช่ไหม ถ้าเราวันนี้นะคะเราจะไปถ่ายอะไรกันคะ
พรีเวดดิ้งค่ะ
Bangkok City วู้ เลิศเลยล่ะค่ะ อ๋อกับร้านนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอกก็ผ่านๆไปนะ ไปกันดีกว่า ได้เอาพัดลมมาไหม Bangkok City เอามา Nice
สแกนได้ใช่ไหม ถ่ายให้พี่คนหนึ่งคนนั้น
อ๋อ ดูคนให้กี่คะแนนครับ เราไม่เอา รอดไหมคะ ล่องเรือหารักปะเต นั่งตรงนี้แอบน่ากลัวอยู่ สามอีปัว เดี๋ยวกูได้ยินเพลงนี้จากไหนวะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคอนเทนต์กันนะคะดูว่า จะได้ไหมว่าคนร้านคนเยอะ นะคะ ทุกคนค่ะ I miss you Thailand สวยมาก นี่หาร้าน ค่ะเตีย ไปค่ะ คือเรานั่งเรือข้ามมาจากฝั่งวัดอรุณเพื่อที่จะมาถ่าย ย้อนไปฝั่งโน้นนะฮะทุกคน มันก็คือเนี่ยข้ามมาถึงมันจะเป็นตลาดท่าแสงสวยมาก เลย ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้นะคะไฮไลท์ของ ที่อะไรนะที่เขามาถ่ายรูปกันนะก็ ทำบุญก่อน เป็นไงฮะวันนี้ดูดิประชากรอ่ะคนไทยเยอะมากเลย ใช่แล้ว อ้าว วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะคะทุกคนเพราะว่าคนเยอะว่า ออกไหมคะ คนเยอะมากวันนี้ทุกคนเป็นกระแต ล้านคน60 ล้านคนเป็นไปแล้วล้านคน <laughs> ทำการกลับก่อนนะคะทุกคนค่ะ ไปดูรูปแล้วปังๆได้ใน IG นะคะทุกช่องทางโซเชียลเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ น้อยสวยมาก จบไปแล้วนะคะ กับคอนเทนต์ Bangkok is City ตอนนี้เรากำลังรอเรือเพื่อที่จะข้ามมาชุด ไปคืนนะคะทุกคนค่ะ ปวดจีนมากเลยอ่ะ ถ้า เตียนนั้นนะพี่จ้าอย่ารอ รักจริงรักก็ <laughs> เป็นไงคะวันนี้ความรู้สึก
สนุกมากเลยค่ะ
ระวังด้วยนะคะเนี่ย
หลุดอีกอะ
<laughs> เป็นการใส่ชุดไทยที่เซ็กซี่มากเลยนะคะ
แสงสวย
มาแล้วเรือมาแล้วทุกคนค่ะ แต่คือสะพานโยกแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ แอดอีทหอดอีทหอดเวอร์ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปหาอะไรกินนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจะไป eating กันที่ไหนคะ เราจะไปเยาวราชกันดีไหมคะ หรือจะไปทำคอนเทนต์ ตรุษจีนกันที่เยาวราช ก็รอชม EP ต่อไปได้นะคะ EP นี้ก็อาจจะไปแค่นี้ก่อนนะคะ พามาแบบแอบแอบแอแอนะคะ อาจจะไม่มีอะไรใน EP นี้ EP หน้าไปรอดูกันได้เลยว่าเราจะพาไปกินอะไรนะคะ เจอกันนะ บ๊ายบาย
วุ่นวายแต่ว่าท้ายสุด
ค่ะดี ที่อะไรนะที่เขามาถ่ายรูปกันนะใช่เหรอ?